เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับเป็นเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกนะคะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ต้องการกำลังใจมากเลยค่ะแอดมินเอเพราะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ
ครับ
ขอไลค์ด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด subscribe อย่าลืมกดด้วยนะคะ
เรามาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับนิวยอร์กนิกส์เดินทางไปเยือนฮิวสตันร็อกเก็ตส์ในเกมเมื่อวานเนี่ยต้องบอกเลยว่านิวยอร์กนิกส์เนี่ยต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่ง และพวกเขาก็ทำได้ดีนะครับนำโดยจูเลียสแรนดัลแล้วก็อีวานฟอนเย่แต่ทั้งสองคนนี้เนี่ยเจอปัญหาการฟาวล์นะครับยังโชคดีที่พวกเขาเนี่ยมีเอมานูเอลควิกลี่ครับเมื่อวานเนี่ยยิง 3 คะแนนเป็นว่าเล่นเลยกดไปถึง 7 ลูกโดยการยิง 3 คะแนนระดับ 70% นะครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องเสียเดริกโรสไปนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บในช่วงควอเตอร์แรกแต่ก็ไม่เป็นไรครับเมื่อวานทุกคนช่วยกันต่อสู้ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นมิเชลโรบินสันนะครับไมล์แม็กไบรด์ครับ rookie ของทีมก็เลยทำให้นิวยอร์กนิกส์เนี่ยสามารถคว้าชัยชนะไปได้ในส่วนของฮิวสตันร็อกเก็ตส์ครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยนะครับชนะมา 7 เกมรวด 5 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง 4 แล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเมื่อวานนะครับของฮิวสตันร็อกเก็ตส์นั่นคือในเกมเมื่อวานเนี่ยพวกเขายกย่องและก็เชิดชูเกียรติให้กับรูดี้ทอมยานโนวิชครับที่เข้าสู่ Hall of Fame นะครับรูดี้ทอมยานโนวิชเนี่ยเขาคืออดีตหัวหน้าโค้ชของทีมนะครับที่นำฮิวสตันร็อกเก็ตส์เนี่ยคว้าแชมป์ NBA นะครับถึง 2 สมัยติดในยุคปี 1994 และก็ปี 1995 ในตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่แอดมินเนี่ยเริ่มดูใหม่ๆเลยนะครับเขานำทีมฮิวสตันร็อกเก็ตส์เนี่ยชนะถึง 503 ครั้งครับเป็นโค้ชที่คว้าชัยชนะให้กับทีมฮิวสตันร็อกเก็ตส์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมครับก็ขอแสดงความยินดีกับรูดี้ทอมยานโนวิชด้วยนะครับ
และตอนนี้ทีมที่แย่ที่สุดของลีกนั่นก็คือ Detroit Pistons เดินทางไปเยือน Indiana Pacers เจอคาริสเลเวิร์ดค่ะ จัดไปถึง 31 แต้มมากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้ เฉพาะครึ่งแรกเนี่ยเลเวิร์ดก็กดไปถึง 20 แต้มเลยนะคะ แถมยังมาเจอโดมันทัสซาโบเนสแล้วก็มาลส์เทอร์เนอร์ถึงแม้จะเจอปัญหาการฟาวล์นะคะ แต่ก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ Detroit Pistons แพ้เป็นเกมที่ 13 ติดต่อกัน โอ้โห ใกล้จะเป็น 15 เกมติดต่อกันเท่ากับ
จริงครับ
Houston Rockets เลยนะคะ Detroit Pistons เนี่ยไม่ไหวจริงๆสำหรับ Indiana Pacers แม้จะชนะแต่สถานการณ์ภายในทีมเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เป็นอีกทีมหนึ่งค่ะที่เพื่อนๆเนี่ยต้องจับตาดูการเทรดก่อนที่จะถึงเส้นตายการเทรดค่ะ
ไปต่อกันที่ Washington Wizards นะครับนี่ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับเมื่อวานเดินทางไปเยือน Phoenix Suns ทีมที่กำลังแกร่งเหลือเกินนะครับในขณะนี้แม้ว่าไม่มีเดวินบุ๊กเกอร์เป็นเกมที่ 7 ติดต่อกันแล้วก็ตามแต่ในเกมเมื่อวานพวกเขามีการกระจายการทำแต้มที่ดีมากๆเลยครับมีผู้เล่นถึง 8 คนนะครับของ Phoenix Suns ที่สามารถทำแต้มถึง 2 หลักได้บางช่วงเนี่ยนำห่างถึง 26 แต้มนะครับเดียงเรเอตันกับคริสพอลเนี่ยไม่ต้องลงทำการแข่งขันแล้วครับในช่วงควอเตอร์ที่ 4 พวกเขาเอาชนะ Washington Wizards ไปได้แบบสบายๆเลยในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับมีเพียงคริสพอลเพียงคนเดียวนะครับที่สามารถทำค่าเฉลี่ยในการแอสซิสต์ถึง 2 หลักได้นั่นคือ 10.4 ครั้งต่อเกม นอกนั้นเนี่ยไม่มีใครทำค่าเฉลี่ยในการแอสซิสต์ถึง 2 หลักเลยนะครับ ในส่วนของ Washington Wizards ครับตอนนี้เนี่ยยิ่งแย่ไปใหญ่เลยนะครับ พวกเขาแพ้เป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้ว และในช่วง 10 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง 8 เกมเลย นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่จะต้องจับตาดูการเปลี่ยนแปลงครับก่อนเส้นตายการเทรด เชื่อเหลือเกินครับว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่
เราต่อกันที่ข่าวน่ายินดีของพญาเหยี่ยวนะคะ ล่าสุดเนี่ยได้ขอแฟนสาวแต่งงานด้วยแหวนเพชรเม็ดโตเท่ากับตาเหยี่ยวเลยค่ะเอมิเน่ก็เตรียมตัวเป็น Mrs. Young เลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะผลงานของ Atlanta Hawks เนี่ยก็ไม่ดีอย่างที่แฟนๆคิดเท่ากับฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะคะ ถ้าอย่างไรเนี่ยพญาเหยี่ยวเนี่ยคงจะต้องเร่งผลงานให้มากกว่านี้นำทีมได้ดีกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังคงอยู่ในพื้นที่ play in อยู่เลยค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวสะเทือนวงการนะครับโอ้โหเช้าวันนี้เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยเห็นข่าวว่อนเลยครับบนโลกออนไลน์นั่นคือการเตรียมตัวกลับมานะครับของ Kyrie Irving ครับ ตอนนี้เนี่ยระทึกมากๆเลย หลังจากที่เจ้าของทีมนะครับอย่างโจเซฟไซแล้วก็ GM อย่างชอนมาร์ครวมถึงสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้เล่นทุกคนนะครับตกลงความเห็นร่วมกันนะครับว่าพวกเขาต้องการ Kyrie Irving กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับแต่การกลับมาครั้งนี้เนี่ยเป็นเหมือนพาร์ทไทม์นะครับเล่นเฉพาะเกมเยือนเพราะว่าอย่างที่เคยรายงานเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับว่าในนิวยอร์กเนี่ยเขามีกฎนะครับว่าการที่จะเข้าสู่สนาม indoor ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาฟิตเนสหรือว่าจะเป็นโรงยิมอะไรก็ตามรวมไปถึงร้านอาหารด้วยเนี่ยจะต้องมีการฉีดวัคซีนก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยห้ามเข้าไปครับตัวของ Kyrie Irving เนี่ยก็ไม่สามารถนะครับที่จะเล่นในสนาม brooklyn nets ของตัวเองได้รวมไปถึงเมดิสันสแควร์การ์เด้นของนิวยอร์กนิกส์ด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นสนามอื่นๆในฐานะทีมเยือนเนี่ยจริงๆแล้วเขามีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันนะครับแต่เป็นทั้งทีม brooklyn nets เองครับที่มีการประกาศตั้งแต่ในช่วงเปิดฤดูกาลว่าพวกเขาจะเบรกการลงสนามทำการแข่งขันของ Kyrie Irving นะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคนอื่นๆครับเพราะว่าไม่ได้มาทำการซ้อมไม่ได้ร่วมทำการแข่งขันทุกเกมแต่ด้วยสถานการณ์ที่ตอนนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับทีม Brooklyn Nets เนี่ยเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเจอปัญหาเรื่องโควิด -19 และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลากเวลาลงสนามของเจมส์ฮาร์เดนแล้วก็ตัวของเควินดูแรนต์เองครับนี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับดังนั้นครับเราก็น่าจะได้เห็นตัวของ Kyrie Irving เนี่ยกลับมาลงสนามทำการแข่งขันเร็วๆนี้ตัวของ Kyrie Irving เองเนี่ยนะครับเขาจะต้องผ่านการตรวจโควิด -19 ก่อนภายในช่วง 5 วันข้างหน้านี้แล้วก็เรียกความฟิตครับกลับมาพร้อมอีกทีหนึ่งในส่วนของการซ้อมเนี่ยอย่างที่พวกเราเคยรายงานก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับว่าสถานฝึกซ้อมของ Brooklyn Nets เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ส่วนตัวทาง NBA ทางนิวยอร์กเนี่ยเขาไม่ว่านะครับเพราะว่าไม่ได้ให้คนนอกเนี่ยเข้าไปก็เลยสามารถเข้าไปสู่พื้นที่ indoor ได้สำหรับตัวของ Kyrie Irving สามารถทำการซ้อมร่วมกับทีมได้ภาวนาอย่างเดียวครับตอนนี้เนี่ยส่วนตัวแอดมินภาวนาให้เขากลับมาลงสนามทำการแข่งขันในเกมวันคริสต์มาสได้ในวันนั้นเนี่ยจะเดินทางไปเยือน LA Lakers นั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นรัสเซลเวสต์บรูกนะครับชนกับเควินดูแรนต์แล้วก็เลบรอนเจมส์ครับเจอกับ Kyrie Irving โอ้โหมันจะเป็นความมันเหลือเกินครับในวันนั้นเพื่อนๆติดตามชมกันต่อนะครับห้ามพลาดมีอะไรเกิดขึ้นเราจะรายงานให้ทุกคนทราบแน่นอนครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องการกลับมาของ Kyrie Irving นะคะ การกลับมาของ Klay Thompson เนี่ยก็ชัดเจนมากขึ้น หลังจากที่เอ็นบีเอเนี่ยรายงานไปว่าเขาไม่น่าจะกลับมาทันช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็มีข่าวแว่วๆมาจากทางทีมค่ะ ว่าเขาน่าจะสามารถลงทำการแข่งขันได้หลังปีใหม่นะคะ แต่ทีนี้ก็มารอลุ้นกันค่ะว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันที่ 4 มกราคมที่เจอกับไมอามี่ฮีทหรือวันที่ 10 มกราคมที่เจอกับ Cleveland Cavaliers หรืออาจจะเป็นวันที่ 19 มกราคมที่เจอกับ Detroit Pistons ก็ได้นะคะ ตามเวลาของบ้านเราค่ะ แฟนๆ Golden State Warriors ข่าวดีมากๆ ต้องรอชมเลยนะคะ โอ้โห ตื่นเต้นเนี่ย
อีกนิดเดียว ตอนนี้เนี่ยนะครับทางลีก NBA เนี่ยเขาตระหนักดีนะครับว่าปัญหาเรื่องโควิด -19 เนี่ยกลับมารบกวนพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่พวกเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ มีการขยับความเข้มงวดครับนั่นก็คือนักกีฬาตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับจนไปถึงกลางเดือนมกราคมครับทางลีกเนี่ยเขาจะเตรียมตัวตรวจเข้มข้นนะครับก่อนทำการแข่งขันหลังทำการแข่งขันทุกอย่างเลยครับโดยเฉพาะผู้เล่นนะครับที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือจะเป็นคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็ม ยกเว้นอย่างเดียวครับตอนนี้คือยกเว้นคนที่ฉีดเข็ม 3 แล้วเท่านั้นไม่จำเป็นต้องตรวจทุกเกมนะครับแต่จะตรวจเฉพาะนักกีฬาที่ฉีดเข็ม 3 แล้วที่มีอาการน่าเป็นห่วงเท่านั้นครับในส่วนของสตาฟทีมสตาฟโค้ชทุกคนเนี่ยนะครับยามที่อยู่ในม้านั่งสำรองเนี่ยเขาก็จะให้ใส่หน้ากากครับรวมถึงเดินทางขึ้นเครื่องบินต่างๆครับตอนนี้เนี่ยเน้นมากๆครับแต่ถ้าเกิดถามว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงหรือเปล่าทางลีก NBA เองเขาก็ไม่ได้กังวลขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่งมีการเลื่อนทำการแข่งขันแค่ 2 เกมเท่านั้นหากเทียบกับ 31 เกมในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าจิบๆมากๆและพวกเรา2คนเนี่ยครับเข้าใจดีว่าณเวลานี้เนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศอเมริกานะครับแต่ทั้งโลกครับพยายามจะใช้ชีวิตตามปกติเพราะว่าเห็นกันฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ก็อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพวกเราอย่าเพิ่งประมาทครับเรา2คนเคยถามนะครับเจ้าหน้าที่ที่ทำการตรวจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยหรือจะเป็นที่ประเทศอเมริกาก็ตามครับการที่ใส่หน้ากากเนี่ยใส่แมสเนี่ยหรือว่าล้างมือฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆเนี่ยสองสิ่งนี้เนี่ยถือว่าช่วยได้อย่างมหาศาลมากๆนะครับดังนั้นเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมนะครับใส่แมสแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ใส่มือบ่อยๆครับ
อืม อืม ด้วยความห่วงใยจาก 23mania นะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA ค่ะ อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่นี่ของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Leading to that open corner three for PJ Tucker.
Two of the highest scoring teams in the NBA is Kyrie averaged 118 points per game. Irving in the paint pulls it up. Yes.
And right now,